อ่านี่นะครับเดี๋ยวมารับชมกันสายเนื้อนะครับ สายเนื้อห้ามพลาดนะครับ สายเนื้อสายเขียวห้ามพลาดนะครับ นี่ โอ้โหสองสามชิ้นแรกนี่คือจะเป็นอ่า medium medium หน่อยครับ สามชิ้นสี่ชิ้นต่อไปนี่อาจจะเป็นอ่า medium well well done นะครับ เนื้อที่เรานำมาย่างวันนี้คือจะเป็นเนื้ออ่าเนื้อ grain fed นะครับ คือเลี้ยง ภายในระยะเวลาสามเดือนเลี้ยงด้วยนมนะครับ พอโตภายในระยะเวลาสามเดือนเขาจับเชือดหมดเลยนะครับ จะเป็นเนื้อ grain fed นะครับ นี่ดูครับหั่นยังนุ่มเลย โอ้โห